โอเคสวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอ้โห เซิร์ฟเวอร์เต็มนะครับ โอ้โล่งๆนี่50กว่าเลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ช่วง AMA ที่ผ่านมาผมยังไม่ได้แปลให้เลยนะครับ ตั้งใจว่าจะทำแปล แต่ว่ารอบนี้อาจจะทำเป็นสรุปสั้นๆให้ละกันนะครับ จริงๆผมดูไปประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็มันสรุปค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาพูดค่อนข้างกว้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันนะครับ มีหลายอีเวนต์ แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยเสียงไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าล่างๆไว้แล้วนะครับ ก็เตรียมจะทำแล้วนะครับ โอเคอะ เดี๋ยวผมไปส่งออเดอร์ก่อน โอ้โห เต็มเลยครับ ช่องเต็มเลย ผมเอาอะไรฝากได้เนี่ย อันนี้ผมก็ต้องเก็บไว้ ไม่มีช่องเลยครับ อันนี้ผมต้องเอาไปล่าหัวงูด้วย สักครู่นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ คือการล่าหัวงูเนี่ยมันจะเปลืองไอเทมหน่อย คือตรงเนี้ยมันต้องใช้ใช่ไหมครับ มีดต้องใช้ แล้วก็หินตัวเนี้ยเอาไว้เข้า เอาไว้ขึ้นเรือก็ต้องใช้ แล้วก็งูก็ต้อง คือเราต้องเก็บงูใช่ไหม นี่คือหัวงู ยากเลยครับ เดี๋ยวผมออกไปส่งออเดอร์ก่อนแล้วกัน วันนี้นะครับ ราคาเหรียญขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ตามที่หลายๆคนคาดไว้นะครับ น่าจะขึ้นเนื่องจากปัจจัยจากหนึ่งเลยคือเหรียญหลัก เหรียญ บิตคอยน์นะครับ ที่ปรับตัวขึ้นไปนะครับ วันก่อนก็ไปทำ New High อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ แล้วก็ สาเหตุอีก อย่างหนึ่งนะครับที่ขึ้นก็คือ เนื่องจาก เดี๋ยวจะมีการเปิดตัว ระบบกิลด์นะครับ ซึ่งจะต้องมีค่าสมัครในการ เข้าด้วยนะครับ ก็เลยราคาเหรียญก็เลยปรับขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอขายตรงนี้ก่อนนะ180ผมตั้งไว้190ไม่ออกนะครับ แต่ตั้งไว้190 185แล้วกัน โอเค แล้วก็ แครอท ไปดูก่อน นะครับ ราคาเท่าไหร่153เสียงผมไม่มีเนื่องจาก ช่วงนี้นะครับ ค่าฝุ่นละอองมัน ขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เพื่อนๆออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ ผมเองก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะครับ เพราะว่า เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วก็เลย พอเจอฝุ่นเข้าไปก็ยิ่งหนักเลยนะครับ เสียงก็จะหายไปเลย แบบเนี้ย นะครับ ทำให้ผมไม่ได้อัดคลิปหลายวันเลย จริงๆอยากอัดมากเลยนะครับ แต่ว่า เสียงมันหายอะนะครับ เพิ่งจะ <coughs> เนี่ยครับ เสียงหายแล้ว เพิ่งจะกลับมามีเสียงเองนะครับ <coughs> ผมจะ <coughs> อาจจะกระแอมบ่อยนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค แต่พยายามจะดื่มน้ำบ่อยๆนะ จริงๆก่อนหน้านี้ผมมีอัดคลิปหนึ่งไปนะครับ ล่าหัวงูแต่ว่า เป็นคลิปที่ ทำจากหลังทำ quest ไปอะนะครับ ผมอัดต่อเนื่องไปเลย แต่ว่าไม่ได้อัพโหลดไปนะครับ ก็คิดว่าคงน่าจะไม่ได้อัพโหลดแล้วนะครับ น่าจะอัพโหลดคลิปนี้ไปเลย โอเค จะมีคำถามนะครับว่าช่วงนี้เล่นยังไงนะครับ ก็จริงๆเล่นคล้ายๆเดิมเนี่ยคนที่เคยเล่นอยู่แล้วนะครับ มีพื้นฐานในการเล่นจากเดิมอยู่แล้วครับ เล่นคล้ายๆเดิมเลยครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะครับ ก็แต่ว่า เปลี่ยนจากการที่ เราเคยได้ เหรียญเบอร์รี่เลยใช่ไหมครับ ในการขายในตลาดหรือว่าในการ ขายกับ NPC เราแค่เปลี่ยนไปเป็นการส่งออเดอร์นะครับ โดยที่ณปัจจุบันเนี่ยมันมี2เหรียญใช่ไหมครับ คือเหรียญ Coin กับเหรียญ Pixel เหรียญ Coin ก็คือเราจะได้จากการที่เราเอาของเนี่ยนะครับไปขายที่ในตลาดใช่ไหม นะครับใน Marketplace นะครับ และเราก็ จะได้เหรียญ Pixel ต่อเมื่อเราไปส่งออเดอร์ใช่ไหมครับ คราวนี้บางอย่างเนี่ยของบางอย่างที่เราส่งออเดอร์เนี่ย เราไม่ได้ทำ คือเราไม่สามารถเก่งทุกสายได้นะครับ เราไม่ได้ทำเราก็เอาเหรียญ Coin เนี่ยนะครับที่เราทำ ธุรกิจอะไรของเรานะครับ อย่างเช่นพวกทำเหมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราได้หินมาแล้วเราก็ไปขายใช่ไหมเราได้ Coin กลับมานะครับ แล้วเราต้องไปส่ง ออเดอร์นะครับ ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะให้ส่งแบบอื่นนะครับ เราก็ไปซื้อของในตลาดมาส่ง นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ คือผมไม่ได้เชียร์นะครับว่าให้เล่นทุกสาย แต่ว่าควรจะต้องมี skill ตรงเนี้ย ทุกสายให้มันมีสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อทำ quest อะไรเงี้ยนะครับ ในอนาคตก็จะมี quest เพิ่มขึ้นมาอีก แต่ว่า อยากให้ทำ สายใดสายหนึ่งหรือว่าเล่นแค่สัก 2-3 สายพอนะครับ นะ และเราก็ พอได้เงินมานะครับ เราได้ของเนี่ยเราทำเราได้ของแล้วเราก็ไปขายเราไปขายได้เงินมาเสร็จปุ๊บ เราก็ถ้า ออเดอร์นั้นน่ะไม่ใช่สายของเรานะครับเราก็ไปซื้อของในตลาดมาส่ง แค่นั้นเองครับ ถามว่าคุ้มค่าตรงไหนหลายๆคนก็คำนวณว่า บางคนบอกเอ๊ะหลักพันบางคนบอกหลักหมื่น นะครับผมว่า แล้วแต่คนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเล่นหลักๆประมาณ 3 สายนะครับ ก็คือ สายฟาร์มนี่คือหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สายทำเหมือง แล้วก็เลี้ยงไก่นะครับ 3 สาย จริงๆที่เห็นก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำเลี้ยงหนอนไหมเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า จะ ไปทำ quest ล่าหัวงูนะครับ ต้องการที่จะล่าหัวงูก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงนะครับ แต่จริงๆหลักๆจะเอาแค่ 3 สายพอแล้วครับ ช่วงนี้เหรียญ Pixel นะครับ อย่างที่บอกคือราคาดีมากเลยนะครับ แล้วก็ ไม่รู้สิ ผมว่าน่าจะไปได้อีกหน่อยนึง เพราะว่า มีคือตัวเกมเนี่ยกำลังมีอะไรอัปเดตอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่า เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าจะไปได้อีกสัก ระยะหนึ่งเลย นะครับ เพราะนั้นผมว่าถ้าใครไม่ได้รีบใช้เหรียญ Pixel นะครับ ก็ลองรอจังหวะขายดีๆแล้วกันนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะลงก็ได้นะ ช่องเต็ม ช่องเต็มเลยครับ ผม ขอนี้หน่อย 1 ชิ้นเพื่อจะได้ป๊อปเบอรี่อีก 1 นะครับ จะได้เป็น 10 ชิ้นจะได้ส่ง quest ได้ เห็นในกลุ่มนะครับ มีคน ซื้อขายเหรียญ coin ตรงนี้นะครับ อาจจะต้อง ระวังนิดนึงนะครับ จริงๆ มันเกมอะครับ มันเดลได้อะเนาะนะครับ เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร แต่ว่า ก็ต้องระวังโจรด้วยนะ ถ้าเราแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มนะครับ ก็เสี่ยงที่จะ เจอโจรอะไรเงี้ยได้นะครับ ต้องระวังด้วยนะ หาเช็คกันดีๆนะ เช็คเครดิตกันดีๆนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งออเดอร์ มันมีอันนึงอ่ะเป็นป๊อปเบอรี่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปส่งก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา สรุปตัว AMA ให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับนั่งฟังไปอยู่ครึ่งทางแล้ว นะ ต้อง มันใช้เวลาหน่อยครับ เพราะว่า ฟังหยุดๆนะครับ เพราะว่าผมต้องจดไปด้วย คือบางครั้งฟังไม่ทัน ผมต้องย้อนกลับไปฟังใหม่ แล้วก็ ต้องจดไปด้วย พอตอนจดก็ต้อง stop อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน อันนี้100กว่าคูณ10คุ้มนะเนี่ย อันเนี้ย100กว่า มันก็จะประมาณสัก ไม่ใช่ 100 เมื่อกี้เราประมาณ190เนาะ ก็เป็น 1,900 ไม่คุ้มนะครับ อันนี้ไม่คุ้ม ผมเอานี้แล้วกันนะ โอเค อันเนี้ยเยอะมากเลยอะ คือเดี๋ยวเราไปดูนะว่าราคาเท่าไหร่แล้วเราคูณดูนะ จริงผมมีแต่ผมมีไม่ถึงนะครับ แล้วก็ขายไปแล้วด้วย เดี๋ยวดูนะ ไข่ตัวนี้ นี่ 133อ่ะนะครับ 50 ชิ้นน่ะ เยอะมากเลยนะ ถ้า 133 คูณ 10 ก็ ประมาณ 1,330 ใช่ไหม คือโอเคยังไม่ถึงหมื่นก็ คุ้มไหมเอ่ย 50 ชิ้น นี่ผมต้องซื้อหมดนี่เลย ไม่ค่อยมีใครขายเลยอะ แปลกเหมือนกันนะ หรือว่าไม่ค่อยมีคนทำฟาร์มไข่ หรือเปล่า ทำไมมันน้อยจัง ไม่เป็นไรผมซื้อแล้วกันนะครับ จะได้ รอส่ง ซื้อแรกๆมักจะเฟลนะครับ เพราะว่ามันมีคนกดเร็วกว่าเรานะครับ เดี๋ยวดูนะ นี่เห็นไหม อันนี้คือมีคนกดเร็วกว่าเรา เราซื้อไม่ทันเขานะ เดี๋ยวผมลองดูนะ แต่ถ้าราคาเท่ากันนะครับ ผมแนะนำว่าไปเลือกล่างๆนะครับ ไปเลือกล่างๆนะ วันก่อนผมจ่ายไปหลายหมื่นเพื่อจะส่ง1ออเดอร์นะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับ คือเกมอะครับ มันก็คือเกมเนาะ เราก็แล้วแต่เราครับ ความพึงพอใจของเรา นะ โอเค น่าจะยังไม่ได้อะ 38 ละ ขาดอีก 12 อ่ะ เอาให้ได้ครับ อีก 12 เอง จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด อีก 12 7 ละ นี่คนไม่ได้เยอะนะครับ คนขายไม่ได้เยอะเลย คนทำฟาร์มไข่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่า ผมซื้อเกินๆไปแล้วกัน จะได้เร็วๆ ปึ๊บ 55 โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปส่งกันดีกว่า เพื่อเอาพิกเซลแค่1เหรียญใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่ความพึงพอใจเนาะ นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ส่งไปเลย โอเค ได้มาแล้ว1เหรียญนะครับ วันนี้อาจจะได้น้อยหน่อยนะ เพราะว่าออเดอร์ที่ส่งไม่มีเลยพิกเซล น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรีเซ็ตใหม่พรุ่งนี้นะครับ โอเค วันนี้เหรียญขึ้นไป เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันก่อนยัง 18 บาทอยู่เลยอ่ะ 27 บาทไปแล้วครับ ไฮเท่าไหร่อ่ะ ไฮ 29 บาท 52 สตางค์ โอ้โห ขึ้นไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังขึ้นเยอะอยู่นะ โอเค งั้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ